ๆนะครับยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้นี่เลยนะฮะอันนี้เม่นก็จะออกโซน เทาๆแต่ละองค์ก็จะออก คือพระแต่ละองค์นี่เนื้อนี่นะฮะโซน ต่างกันมากเลยนะอ่านี่นะครับอ่าชม เอาเราซูมนี่ว่าลืมไปโทษที นี่นะฮะ โอ้โหรีวอนโคตรงามเลยอ่ะ ป๊อดงามแต่ว่าเนี่ยฮะเป็นเม็ดขึ้นเหมือนกับเสือนอนกินนะฮะ ไม่รู้ว่าพระอาจารย์ต้อมท่านใส่อะไรนะแต่ว่าโอ้โหมันปี๊ดมากเลยนะครับ ป๊าดเบิ่งขนเหม็นไหมลี่เอ้ย แม่มึง อันนี้เม่นฮะ ต่อไปอยากดูอะไร ดูครุฑไหมเดี๋ยวปัดก่อนแป๊บ ปัดเอาขี้เถ้าออกก่อน อันนี้ครุฑนะฮะ แม่มึง บักลี โอ้โห ครุฑ เนื้อออก เนื้อออกเขียวหินโคกเลยอ่ะ แม่มึง เนื้อออกหินครกเลยครับ
เขาสุกดีอยู่นะ
สุกดีมากเลย
ปิ้งปิ้งเสียง
เผาสุกมากแม่มึง ดีนะครับสมเด็จหกพิมพ์ผมมีอยู่สิบลัง
แต่ละองค์มันจะแทบจะเป็น
ฝัน
แต่ละองค์มันแทบจะเป็นเหมือนกันนะ
<laughs> แต่บักลิงยังบ่มี ฮะ
แต่ละองค์แทบจะเป็นพระองค์เดียวในโลกเลย
ใช่แต่แต่ละองค์เป็นพระองค์เดียวในโลกเลยมึงดูไก่
สีลายบน เลย
โอ้โหพระอาจารย์ต้อมท่านใส่อะไรเนี่ยลี
จังหวะตรงนี้ความดีความชอบของมวลสาร
ต้องยกความดีความชอบให้มวลสารนะครับ
อันนี้ลาวนิดนึง
มันเป็นธรรมชาติของพระเผานะ นี่อะ มาเทียบกับเสือนอนนอนกิน เทียบกับเสือนอนกินนี่วันหน้าเดียวกันเลยนะจ๊ะ อันนี้สามหมื่นกว่านะจ๊ะเนี่ยเสือนอนกินนี่สามหมื่นกว่านะลี นี่นะครับ ไก่นอนกินนี่ ตอนนี้ไม่รู้ลุ้นเท่าไหร่
ไก่ยืนกินกับเสือนอนกิน
อืม นี่นะครับ โอ้โหจี๊ดเลยนะจ๊ะ จี๊ดเลยนะจ๊ะอ่ะดูไก่นอนกินเสร็จปุ๊บมาดู โอ้โหพิมพ์นี้ผมแนะนำเลยนะครับสวยมาก พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หลวงปู่ท่านเลือกมากดนะฮะ เอาเม่นตัวนี้เม่นไปแล้วตัวนี้เอา เอาเบิ้งอันนี้บัดนี้ไม่มึงลี องค์นี้แม่ โดนไฟยังไงนะองค์นี้นะฮะ โดนไฟยังไงนี่
แปลกใจเลย
คือ
ตอนมวลสารเป็นสีดำ
โอ้โหนี่ มันแทบจะเป็นองค์เดียวในโลกเลยดีแต่ละวันนะแต่ละมวลสารเนี่ย แต่ละการเผาเนี่ย กูเผาตั้งแต่ก่อนกูจะไปหาหลวงปู่จนกูกลับมาไฟยังไม่แห้งเลยไฟยังไม่มอดเลย ไม่มึง โอ้โห เกินไปละ เกินไปละ วันนี้ผมจะแบ่งสมเด็จหกหกพิมพ์ให้ด้วยนะครับผมไปซื้อบวกมาองค์ละสามพัน <laughs> เงินละโอ้โหอันนี้นกครับ นกองค์นี้ติดอันนี้ด้วย นี่นะฮะมันจะมีเม็ดผดๆขึ้นมานี่ไม่รู้ว่าพระอาจารย์ต้อมท่านทำยังไงนะ แต่มันจะมีเม็ดผดๆขึ้นมาจากเนื้อแบบนี้ โอ้โหดูหูดีๆรีหู เป็นทุกองค์ นี่นะครับเส้นแตกแบบนี้นะฮะ ดูนกอีก อีกที่มีนกไหมเนี่ย มันจะมีเส้น เส้นเส้นที่หูเนี่ยทุกองค์เลย จริงด้วยครับมีทุกองค์เลยครับองค์นี้ก็มีเส้นที่หูเหมือนกันโอ้โห ดูช่างเนี่ยเขาเชิงช่างเขามันไม่ธรรมดาเลยนะ ต่อไปครับหนุมาน อันนี้เป็นหนุมานดำ อือหือหนึ่งเอ้ยเอ้ย ผมบอกเลยครับว่าเล่นสมเด็จหกพิมพ์เนี่ยเล่นสนุกมาก เล่นสนุกมาก พระออกวัดอย่างดีก็เป็นหน้าหลวงปู่นะครับอะไรที่ไม่เป็นหน้าหลวงปู่เนี่ยคชาวุธธรรมฮะ สมเด็จหกพิมพ์ครับ โอ้โหอย่างกับไพ่นกกระจอก อ่ะ